สวัสดีแฟนบอลทีเด็ดกินเต็มนะครับวันนี้มาเจอกับผมเฮียเผือกนะครับแน่นอนว่าวันจันทร์นะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะ ฟุตบอลน้อยกันสักนิดนึงเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับเราพักเบรกให้กับช่วงโปรแกรม FIFA Day นะครับเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมทีมชาติกันแล้ววันนี้นะครับวันจันทร์ฟุตบอลก็ยังคงมีเตะกันอยู่นะครับในระดับสโมสรนะครับแต่อาจจะเป็นลีกที่ไม่ได้ลีกใหญ่นะครับแต่ว่าน่าติดตามเช่นกันนะครับวันนี้คัดมาเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับก่อนไปฟังบทวิจารณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับรวมไปถึง ถ้าอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา แอท พี เค สามสาม นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอย่าลืมแอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับในนั้นเนี่ยจะมีคู่อื่นๆนอกจากเจ็ดคู่ที่ผมหยิบยกมาด้วยนะครับรวมไปถึงกูรูท่านอื่นๆคอยให้ข้อมูลอยู่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับคู่แรกมาที่ตีสองตรงนะครับเป็นลีกทูของอังกฤษมีเตะกันหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างแบรดฟอร์ดนะครับทีมอันดับสิบเก้าจะเจอกับนิวพอร์ตทีมอันดับเก้านะครับตีสองตรง มาดูแบรดฟอร์ดห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองส่วนฝั่งนิวพอร์ตนะครับห้านัดหลังสุดชนะได้ถึงสามแล้วก็แพ้สองนะครับเป็นการชนะสองนัดติดต่อกันด้วย คู่นี้นะครับ head to head ในการเจอกันเจอกันมาห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับซึ่งคู่นี้ก็เจออยู่รายการเดียวก็คือในลีกนี่แหละนะครับลีกทูเป็นแบรดฟอร์ดนะครับที่เอาชนะนิวพอร์ตไปได้ถึงสามครั้งแล้วก็เสมอกันสองครั้งนะครับเท่ากับว่านิวพอร์ตยังไม่เคยชนะแบรดฟอร์ดเลยในการลงเล่นกันห้านัดหลังสุดมาดูแบรดฟอร์ดกันหน่อยนะครับก็เกมล่าสุดเนี่ยในลีกก็เสมอมอร์แคมป์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งไม่ชนะใครมาสามเกมแล้วนะครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับก็ยังมีพวกที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ แกนหลักขาประจำของแบรดฟอร์ดนะครับนำมาโดยลิชชี่สมอลวูดนะครับเป็นกองกลางกัปตันทีมนะมีแซมวอลเกอร์นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแอนดี้คุกกองหน้าตัวเก่งที่ยิงไปแล้วสี่ประตูในซีซั่นนี้ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนนิวพอร์ตนะครับเกมล่าสุดเนี่ยอัดซัลฟอร์ดนิ่มๆสามประตูต่อหนึ่งคว้าชัยมาสองนัดติดต่อกันนะครับทำให้มีเรื่องของโมเมนตัมเรื่องของความมั่นใจเนี่ยมีเยอะเลยนะครับวันนี้เนี่ยเจอปัญหาเล็กน้อยนะครับไม่มีแมตต์เบเกอร์นะกองหลังตัวหลักนะครับที่ถูกเรียกติดทีมชาติเวลส์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่ามีหนึ่งตัวที่พ้นโทษแบนกลับมานะครับนั่นก็คือเคียรันแบนแนนนะครับพ้นโทษแบนกลับมาพอดี ส่วนเจมส์คลาร์กอีกหนึ่งแนวรับตัวเก่ายังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตนะครับขาประจำของนิวพอร์ตนะครับนำมาโดยแอรอนวิลดิกนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกกัปตันทีมนะครับซันโวไปแล้วสี่ประตูเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆอย่างคีรอนอีแวนนะครับไค ฮิกลินแล้วก็บ๊อบบี้คำว่า คู่นี้นะครับเป็นแบรดฟอร์ดเจ้าบ้านดูดีกว่าหนึ่งลูกเต็มๆนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยแบรดฟอร์ดได้ได้เปรียบเนื่องจากการเฝ้าหลังนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ดีไม่ชนะใครมาสามเกมแล้วสวนทางกับบิวเอ่อนิวพอร์ตนะครับที่มาได้แบบคึกคักชนะมาสองเกมติดนะครับสภาพทีมแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าเอ่อแถมเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ไม่ดีเลยนะครับแพ้ถึงสี่จากห้านัดหลังสุดที่เยือนเนี่ยสวนทางกับเจ้าถิ่นที่เจ้าถิ่นแม้ว่าจะฟอร์มไม่ดีแต่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งวันนี้คิดว่าจะสู้กันได้อย่างสูสีนะครับแต่ว่าเปิดออกมาเนี่ยเป็นแบรดฟอร์ดดูดีกว่าถึง หนึ่งช่วงตัวคิดว่าเยอะเกินไปนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์นิวพอร์ตผู้มาเยือนคิดว่ามีแต้ม มาต่อกันที่คู่ต่อมานะครับห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับมากันที่รัสเซียกันบ้างนะก็เป็นฟุตบอลรัสเซียดิวิชั่นสองนะครับหรือว่า First League ของรัสเซียโซคอลนะครับทีมอันดับสิบสามจะเจอกับโรเตอร์นะครับทีมอันดับสิบสอง ห้าทุ่มสี่สิบห้ามาดูโซคอลเจ้าบ้านนะครับผลการฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนฝั่งโรเตอร์ผู้มาเยือนนะครับห้านัดหลังสุดไม่เจอชัยชนะเลยนะครับก็เสมอถึงสี่แล้วก็แพ้มาเกมเดียวนะครับ คู่นี้นะครับมาเช็ค head to head กันนิดนึง head to head เนี่ยถือว่าสูสีมากนะครับเจอกันมาห้านัดหลังสุดเนี่ยต่างฝ่ายต่างเอาชนะไปได้ สองนัดนะครับแล้วก็เสมอกันนัดหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยสถิติเนี่ยคู่คี่สูสีเลยทีเดียวมาดูขุมกำลังฝั่งเจ้าถิ่นกันหน่อยนะครับตัวรุกก็มีพวกมัตซิเมนโกนะครับก็ยิงไปสามประตูแล้วในซีซั่นนี้นะครับส่วนแดนกลางนะครับขยับลงมาก็มีพวกเอลโมลินนะครับรวมไปถึงโชบานอฟนะครับก็จะเป็นตัวคุมเกม ส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับผู้มาเยือนโรเตอร์ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบนำมาโดยแนวรุกอย่าง โมโลซอฟนะครับก็ยิงมาหนึ่งประตูนะครับลงสนามอย่างต่อเนื่องแดนกลางนะครับมีมัตเซฟนะครับแล้วก็โบโลตอฟก็พร้อมรวมไปถึงโซโคลอฟด้วยนะครับนักเตะทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวรัสเซียทั้งหมดนะครับ คู่นี้นะครับก็ถือว่าแฮนดิแคปเปิดออกมาคู่คี่สูสีมากๆนะครับเป็นโซโคเจ้าบ้านนะครับดูดีกว่า ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นแน่นอนนะครับว่าคู่นี้โซโคเนี่ยได้เล่นในบ้านแต่ว่าฟอร์มไม่นิ่งเอาซะเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้นะแพ้ศูนย์แพ้ศูนย์ประตูต่อสามเลยนะครับเจอกับโรเตอร์เป็นทีมที่แพ้ยากเพราะว่าหนักไปทางเสมอห้านัดหลังสุดเสมอสี่แพ้เกมเดียวนะครับมาเยือนแบบนี้ผมมองว่าโรเตอร์ก็ยังคงจะเน้นรัดกุมนะครับ head to head คู่นี้ก็สูสีกันด้วยดังนั้นคู่นี้เนี่ยโอกาสเสมอสูงมากๆนะครับดังนั้นขอเชียร์ผู้มาเยือนโรเตอร์ไม่แพ้ มาต่อกันที่พรีเมียร์ลีกอาร์เมเนียกันบ้างนะครับคู่นี้แข่งกันรวดเร็วเลยนะครับคืนวันจันทร์ตามเวลาบ้านเราจะเตะกันสองทุ่มตรงนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง บี เค เอ็ม เอ นะครับจะเจอกับอารัชเคิร์ดนะครับสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรามาดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้าน บี เอ เอ็ม เค กันหน่อยนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะห้านัดหลังสุดชนะเกมเดียวแพ้ถึงสี่นะครับส่วนฝั่งผู้มาเยือนอารัชเคิร์ดนี่หนักกว่านะครับห้านัดหลังสุดไม่มีชนะเลยนะครับแพ้สามเสมอสอง มาดู head to head นะครับของทั้งคู่ในการเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับเป็นผู้มาเยือนอารัชเคิร์ดดูดีกว่านะครับชนะได้ถึงสามนัดนะ บี เอ็ม เค เอาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น มาดูกัน สักหน่อยนะครับเรื่องของสถิติเรื่องของความพร้อมของทั้งสองทีมต้องบอกว่าเอ่อ บี เค เอ็ม เอ เนี่ยแม้ฟอร์มไม่ดีนะเตะมาแปดนัดมีแค่เจ็ดแต้มนะครับเช่นเดียวกับอารัชเคิร์ดแปดนัดเนี่ยเช่นกันมีหกคะแนนนะครับอยู่อันดับแปดกับอันดับเก้าของลีกอาร์เมเนียก็ถือว่าอยู่อันดับติดกันเลยนะครับเป็นสองทีมที่ฟอร์มแย่พอกันมามาเจอกันในเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกอีกอีกคู่หนึ่งที่หมูกัดกันนะครับ เอ่อ บี เค เอ็ม เอ เนี่ยอาจจะได้เปรียบเรื่องของการเฝ้ารังนะครับแน่นอนว่าพวกเขาเล่นในบ้านน่าจะเป็นฝ่ายที่เปิดเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับแถมตัวผู้เล่นเนี่ยก็ถือว่าพร้อมหมดนะตัวหลักๆของพวกเขานะครับน่าจะกดดันใส่ผู้มาเยือนได้อย่างต่อเนื่องมีลุ้นนะครับ จะอาศัยความได้เปรียบจากการได้เล่นในบ้านนี่แหละมีลุ้นที่จะเอาชนะเอ่อ อารัชเคิร์ดไปได้นะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นเสมอนะผมมองว่าถ้าเปิดออกมาแบบนี้เจ้าบ้านดูดีกว่านะครับเชียร์ บี เอ เอ็ม เค นะครับสามคะแนนในบ้าน ยังคงอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอาร์เมเนียนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับสี่ทุ่มตรงเวสต์อาร์เมเนียนะครับทีมอันดับสิบจะเจอกับแกนซาซ่าทีมอันดับสิบเอ็ดมาดูห้านัดหลังสุดของเวสต์อาร์เมเนียกันหน่อยนะครับห้านัดหลังสุดชนะมาสองนัดติดต่อกันส่วนฝั่งแอนชาชานะครับห้านัดหลังสุดยังไม่ประสบพบเจอกับชัยชนะเลยนะครับแพ้สามเสมอสอง คู่นี้นะครับ head to head เจอกันมาสามนัดเป็นเวสต์อาร์เมเนียเอาชนะไปได้ถึงสองนัดด้วยกันนะครับอีกหนึ่งนัดเนี่ยเป็นการเสมอกันนะครับ มาดูเรื่องของความพร้อมกันสักนิดนึงนะครับคู่นี้ก็ เป็นฝั่งเวสต์อาร์เมเนียนะเปิดเปิดออกมาเนี่ยดูดีกว่าครึ่งช่วงตัวนะครับเจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดห้า เวสต์อาร์เมเนียเนี่ยดูดีกว่าพอสมควรนะครับหลังจากที่ฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาเอาชนะมาสองเกมติดต่อกันนะครับเล่นด้วยความมั่นใจสวนทางกับแกนซาซ่านะครับไม่ชนะใครมาห้าเกมแล้วเกมนี้ต้องมาเยือนแบบนี้ต้องบอกได้คำเดียวว่ารอดยากนะครับดังนั้นคู่นี้น่าติดตามแล้วก็น่าเชียร์มากๆนะครับสำหรับเวสต์อาร์เมเนียที่เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับคู่นี้ติดดาวได้เลยเวสต์อาร์เมเนีย มาต่อกันที่เดนมาร์กกันบ้างนะครับเป็นฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของเดนมาร์กนะครับเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรานะครับฮาวิดอเล่นะครับทีมอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับโคดิ้งทีมอันดับสิบมาดูเจ้าบ้านก่อนนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสองชนะสามนะครับขออภัยแพ้สองส่วนฝั่งโคดิ้งผู้มาเยือนนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สอง มาดูห้านัดหลังสุดนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็เป็น โคดิ้งนะเอาชนะไปได้สองนัดนะครับแล้วก็ฮาวิฮาวิดอฟเล่นะครับเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับ คู่นี้นะครับมาดูเช็คความพร้อมกันสักนิดหนึ่งนะครับฮาวิดอฟเล่เนี่ยได้เปรียบนะครับได้เฝ้าลังแล้วก็ฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าโอเคแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้มาก็ตามนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็แพ้กับโคดิ้งนี่แหละในในในฟุตบอลถ้วยนะครับเดนมาร์กคัพนะครับก็เป็นการแพ้คาบ้านเลยฟอร์มไม่ค่อยนิ่งนะครับแพ้มาแล้วก็ก่อนหน้านั้นชนะมาสองนัดส่วนฝั่งโคดิ้งเนี่ยเพิ่งฟื้นจากบอลถ้วยในการเจอกับเอ่อฮาวิดอฟเล่เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าเกมมาเยือนแบบนี้ก็ไม่ง่ายนะครับซึ่งคู่นี้นะครับฮาวิดอฟเล่เนี่ยเปิดออกมาแฮนดิแคปเปิดออกมาได้เปรียบ ศูนย์จุดสองห้า นะครับได้เล่นในบ้านด้วยเชื่อว่าวันนี้จะล้างตาโคดิ้งได้นะครับเชื่อว่าจะเฉือนนะเฉือนเฉือนโคดิ้งไปได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งลูกนะครับอย่างนั้นวันนี้เชียร์ฮาวิดอฟเล่เก็บสามคะแนนเหนือโคดิ้งนะครับคิดว่าจะเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งจากการได้เปรียบเรื่องของการได้เล่นในบ้านนะครับ มาต่อกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกสองนะครับของกรีกนะก็เป็นกลุ่ม A นะครับแข่งกันหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับวันจันทร์ดิอาโกลาสนะครับทีมอันดับสิบจะเจอกับคามปาเนกอสนะครับทีมอันดับห้าคู่นี้นะครับสถิติยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับมาดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของเดียโกลัสกันหน่อยนะครับก็ชนะแค่เกมเดียวเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ อยู่บ๊วยนะครับส่วนคัมปาเนกอสนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับเป็นการแพ้สองเกมติดต่อกันด้วยคู่นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ค่อนข้างจะหมูกัดกันนะครับเดียโกลัสเนี่ยเกมนี้ ได้เล่นในบ้านนะครับฟอร์มไม่ดีเลยฝืดแบบฝืดจัดๆเลยนะครับสามนัดหลังสุดของพวกเขาเสมอสองแพ้หนึ่งซึ่งยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ ขณะที่คัมปาเนียกอสเนี่ยพอกันเลยนะครับแพ้มาสองเกมติดต่อกันนะครับดูแล้วเนี่ย ชื่อชั้นหรือว่าเรื่องของขุมกำลังต่างๆไม่ได้ห่างกันเลยนะครับในคู่นี้มีโอกาสแบ่งแต้มกันสูงมากนะครับคิดว่าคู่นี้เนี่ยเสมอกันไปเจ้าแบบไร้สกอร์แบบจืดเลยนะครับต่ำก็คิดว่ายิงประตูกันไม่ได้เยอะเลยนะครับก็คิดว่าคู่นี้จบไม่เกินสองประตูเผลอๆไม่มีประตูด้วยนะครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ เจ็ดโมงเช้าก็เป็น เจ็ดโมงเช้าของวันอังคารนะเป็นการเจอกันระหว่างโกยาสนะครับเจอกับซานโตสนะครับในศึกเอ่อลีกฟุตบอลของบราซิลนะครับเป็นเซเรบีนะเป็นลีกรองของบราซิลนะครับ มาดูโกยาสก่อนนะครับเจ้าบ้านก็ไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับห้านัดชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนฝั่งซานโตสเนี่ยปัจจุบันเนี่ยฟอร์มกำลังดีเลยนะครับห้านัดหลังสุดชนะถึงสี่นะสะดุดเสมอแค่เกมเดียวนะครับปัจจุบันอยู่รองจ่าฝูงแล้วก็กำลังขับเคี่ยวแชมป์อยู่นะครับ มาดูเรื่องของ head to head ในการเจอกันของสองทีมนี้กันสักนิดหนึ่ง นัดหลังสุดนะครับซานโตสชนะได้สามนะครับโกยาสชนะได้สองซึ่งก็ไม่ยังไม่มีเสมอเลยในห้านัดหลังสุดในการเจอกันนะครับซึ่งสามนัดที่ซานโตสชนะเนี่ยเป็นสามนัดล่าสุดด้วยนะครับ มาดูโกยาสเจ้าบ้านกันสักนิดนึงนะครับมีหนึ่งแข้งลงไม่ได้นะครับอโลซิโอโซซา นะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาในการจัดทัพ เออเจ้าบ้านนะครับโกยาสเนี่ยขุมกำลังหลักๆนำมาโดยแนวรุกนะครับติอาโกเกาฮาโดนะครับยิงไปห้าประตูนะครับมีพวกเวลลิตันนะครับลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงมาติอัสกอนซาเวสนะครับแล้วก็เปาโรบายานะครับแล้วก็มีตัวต่างชาตินะครับชาวโคลัมเบียโรดริเกสนะครับก็พวกนี้ก็จะเป็นตัวชูโรงของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับมาดูขุมกำลังของซานโตสกันบ้างนะครับตัวเจ็บค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวหลักอะไรนะครับบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วขุมกำลังหลักๆนะครับมีวิลเลียนนะตัวเก่าวัยสามสิบเจ็ดนะครับ เป็นตัวชูโรงในแนวรุกนะครับกองกลางนะครับมีพวกเอ่อเดียโก้เพชตูก้านะครับจูอัลชมิดรวมไปถึงออตเตโอนะครับก็พร้อมลงสนามนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับซานโตสผู้มาเยือนเนี่ยไล่ล่าแชมป์อยู่นะครับแต้มห่างจากจ่าฝูงเนี่ยคะแนนเดียวถ้าเกิดเขาชนะในเกมนี้นะครับหรือว่าเพียงแค่เสมอนะครับลูกได้เสียเนี่ยดีกว่าจะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของเซเรบีทันทีนะครับในลีกบราซิลดังนั้นวันนี้ซานโตสมาเน้นแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นโอ้โหราคาเสมอกันด้วยถือว่าไม่คิดมากเลยนะครับไปซานโตสนะครับเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะได้แม้ว่าโอเคว่า เจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มไม่ดีด้วยสามนัดหลังสุดไม่ชนะบวกกับซานโตสเนี่ยเกมล่าสุดเพิ่งชนะมาด้วยมีแรงกระตุ้นสูงมากๆนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของขุมกำลังนะครับในของในแง่ในทีมซานโตสนะแต่เชื่อว่าเกมเนี่ยเน้นแล้วก็จะสามารถเฉือนชนะไปได้แบบถือว่าไม่ไม่ได้ยากด้วยนะครับดังนั้นคู่สุดท้ายนี้เชียร์ซานโตสผู้มาเยือนนะครับและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ประจำวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถ้าอยากพูดคุยกันแบบส่วนตัวนะครับ แอท พี เค สามสิบสาม นะครับเข้ามาก็จะเป็นการพูดคุยกันแบบส่วนตัวเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีกูรูท่านอื่นๆด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมแอดเข้ามาเยอะๆนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ